กิกออโตรีวิวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรีวิวรถยนต์ขนาดเล็กยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 กับ Toyota Yaris ซึ่งถือเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในเมืองไทยได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าราคาในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงทุกรายละเอียดที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกภายในระบบเครื่องยนต์ความปลอดภัยและฟีเจอร์อัจฉริยะที่ถูกใส่เข้ามาในรุ่นปี 2025 นี้ Toyota Yaris ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดเส้นสายของตัวรถมีความโฉบเฉี่ยว สปอร์ตขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้ากระจังหน้าทรงใหม่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มใหญ่ของ Toyota ทำให้ดูพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และดูดีมีระดับ ด้านท้ายรถได้รับการปรับปรุงให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยชุดไฟท้ายเลดที่ถูกดีไซน์ให้รับกับเส้นสายของตัวรถได้อย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่เสริมความสปอร์ตและในรุ่นท็อปมาพร้อมหลังคาสีดำแบบทูโทน เพิ่มความพรีเมียมที่ไม่เคยมีในรุ่นก่อนหน้านี้ ตัวถังมีให้เลือกหลากสีรวมถึงสีใหม่พิเศษที่เปิดตัวเฉพาะในปี 2025 นี้สำหรับใครที่ชื่นชอบความแตกต่างและทันสมัย Toyota Yaris รุ่นใหม่นี้คือคำตอบ ภายในห้องโดยสาร Toyota Yaris 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งแผงคอนโซลกลางหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ดูหรูหรา วัสดุตกแต่งภายในให้ความรู้สึกแน่นหนาและพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดี พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุผ้าคุณภาพสูงหรือเบาะหนังในรุ่นท็อป พื้นที่โดยสารรองรับผู้โดยสารได้สบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง ไม่อึดอัด หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมหน้าจอดิจิทัลควบคุมง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส พร้อมด้วยพอร์ตชาร์จ USB-C และ USB-A ครบทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Yaris 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร Dual VVT-iE รุ่นใหม่ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย รองรับมาตรฐานยูโร 6 ให้กำลังสูงสุดประมาณ 92 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ใหม่ที่ปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น การขับขี่ในเมืองหรือออกต่างจังหวัดสามารถทำได้อย่างคล่องตัว เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่ดีแม้จะเป็นขนาดเล็ก แต่ด้วยเทคโนโลยีของโตโยต้าก็ทำให้รู้สึกขับสนุกและประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงให้เงียบและนั่งสบายมากขึ้น ขณะเดียวกันระบบเบรกก็ให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกทั้ง 4 ล้อในบางรุ่น พร้อมระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota Yaris 2025 ถือว่าจัดเต็มกว่าที่เคยมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ใส่มาในรุ่นท็อปเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงกลับระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติและระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางไกล กล้องมองหลังความละเอียดสูงพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันรวม 7 จุดเป็นมาตรฐาน ช่วยปกป้องผู้โดยสารได้ดีในกรณีเกิดอุบัติเหตุจริง ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของรถเล็กไปอีกขั้นหนึ่ง ระบบความบันเทิงและเชื่อมต่อใน Toyota Yaris 2025 ก็ไม่น้อยหน้าใครหน้าจอ Infotainment สามารถสั่งงานด้วยเสียง มีระบบบลูทูธและการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ผู้โดยสารได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในระหว่างเดินทาง ระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพสูง 6 ตัวให้เสียงคมชัดทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือพอดแคสต์ก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยม เมื่อพูดถึงเรื่องความคุ้มค่า Toyota Yaris ปี 2025 นั้นตอบโจทย์ทุกกลุ่มผู้ใช้งาน ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายค่าบำรุงรักษาต่ำและมีศูนย์บริการทั่วประเทศทำให้ผู้ใช้สามารถอุ่นใจได้ในระยะยาว อีกทั้งยังมีการรับประกันคุณภาพจากผู้ผลิตอย่างชัดเจน และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ Toyota ยังมีแคมเปญผ่อนสบายพร้อมข้อเสนอทางการเงินที่ยืดหยุ่น เพื่อให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือผู้เริ่มต้นทำงานที่มองหารถยนต์คันแรกที่ไว้ใจได้และดูดีในทุกมุมมอง Toyota Yaris 2025 เหมาะสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กที่ให้ความคล่องตัวในเมือง มีดีไซน์สวยเทคโนโลยีครบประหยัดน้ำมันและมีความปลอดภัยในระดับที่ไว้ใจได้ เหมาะทั้งสำหรับวัยทำงานครอบครัวเล็กๆ หรือนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการความสะดวกสบายและความน่าเชื่อถือในชีวิตประจำวัน ภาพรวมของ Toyota Yaris 2025 คือการผสมผสานระหว่างความทันสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์และเทคโนโลยีที่ให้ความสะดวกและปลอดภัย ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของคนไทยในกลุ่มรถยนต์ขนาดเล็ก และแน่นอนว่ายังคงครองใจผู้ใช้ได้อย่างมั่นคง หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่มีความคุ้มค่าและภาพลักษณ์ที่ดูดี Toyota Yaris 2025 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามหวังว่ารีวิวนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องอีกออโต้รีวิวเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เรานำเสนอให้คุณในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ